เสียงถ้าเกิดเสียงผมมันดังไม่ใช่แต่คลิป ไม่ใช่แต่เสียงเกมผมมันดังนะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้ ก็กราบสวัสดีชาวไทยทุกท่านกันด้วยกับ ผมนะครับคนเดิมนะฮะ โปรไฟล์ใหม่ของผมก็มาแน่นอน วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox Map The Garden of Ban Ban นะครับไม่มีโค้ดเดือดสักหน่อย Garden of Ban Ban ต่างหากเกมนี้นะครับผมผมเคยลงไปแล้ว ไปดูในช่องสั้นๆผมได้นะครับผม แต่ว่านี่มันจะเป็น เกมเป็นคลิปเต็มเลยนะครับไป ใครยังไม่รู้ Garden of Ban Ban คืออะไรก็เป็นเกมแนวสยองขวัญ Horror Adventure นะครับผม First Person นะครับผมใน Roblox ไม่มีเป็นภาพอย่างนี้นะ เอา เอาเพื่อนเอา what the fuck ทำไมผมเอา อ้ายขึ้นไม่ได้ เอา เอาเอา the fuck คือ ตอนที่คุณเล่นตัวเกมเนี่ยคือมันจะเป็นแบบ เริ่มแรกเป็นกล้องวงจรปิดเลยนะผมนะ ก็ใครยังไม่ไปดูนะครับ ไปดูในช่องคนอื่นก่อนนะเดี๋ยวว่า Garden of Ban Ban นะครับผม เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมา พูดชื่อ ผมจะมาบอกให้เป็นชื่อนะผมแล้วคุณให้คุณไปดูนะครับ เนาะ โอ้ทำไม ชิ อะ ทำไมผม ไม่ขยับอ่ะ เอาขยับแล้วเคีย แม่ง เน็ตกากกันท่านผู้ชม โอเคตอนนี้เราต้องรีบเลยนะ ผมเล่นไปแล้วโอ้ เอา เก็บแล้วเอ้า the fuck โอเค ผมจะลอง speedrun ดูกันนะไอเกมนี้ ใครยังไม่ไปลองไปเล่น ใครดูคลิปผมเนี่ย งงใช่ไหม โอเคฮะ อันนี้คือเป็นตัวเกมจริงๆนะฮะ อันนี้คือ puzzle หลักๆของเราก็คือการเก็บ ก็คือการใช้โดรนนะครับผมนะ เกมนี้มีภาคสามแล้วด้วยนะ เป็น chapter สามแล้ว นี่ไอเกม Roblox นี่มันอยู่ chapter หนึ่งอยู่แล้ว แม่งอีโอเค แป๊บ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  ผมขอตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้จะเป็น puzzle หลังจากที่เราไปเก็บไข่นะ นี่ เห็นขวาไข่ตรงนี้ไหมนั่นแหละครับผม โอเคครับ จากนั้นผมขอรอก่อนเลยนะครับผม ผมขอรอให้เพื่อน กดปุ่มก่อนเลยนะครับ เพื่อนน่าจะ เล่นกันได้แหละ ดูดิ อู้มีคน อู้ โอ้ my god มีคนชนะหนึ่งคนด้วยท่านผู้ชม ถ้าเกิดฟิล์มนี้มีการ อ้าว อ้าวทำไมมึงไม่ไม่หยิบอ่ะ อ้าวไอ้เชี่ย ขอโทษที่มีคำหยาบด้วยนะครับผมคือไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักอะไรเก๋ๆเลยจริงๆ อ้าวอ้าว the fuck มันยังเหลือไอ้ขวา นี่ไงไอ้ โอ้ยขว อืมถ้าเกิดคลิปนี้มีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับผมแม่ง ไม่ได้เรื่องเลย เออไปใส่ไปขว นะฮะ เราเซ็นเซอร์ด้วย เออต้องอย่างนี้แม่งไม่หากันรอบๆดีๆ ชี่ subscribe โอเค เราจะต้องเดินตรงนี้ฮะแล้วก็จะมีค้อนอยู่นะเหมือนในเกมเป๊ะเลยฮะ โอเค ใครเป็นแฟนคลับ Garten of Banban คงรู้นะผมไม่ควรอธิบายอะไรมากก็ไปดูกันออกก่อนนะครับผม ไปดูคลิปก่อนนะ chapter หนึ่ง chapter สอง แล้วก็ chapter สามนะครับผม chapter สามเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะ เป็นเกมอันนี้คือแน่นอนครับคือผมเป็นแฟนคลับ เก่า โอ้เบื่อนเบื่อนเบื่อน เบื่อนเร็วเข้า เฮ้ยเอา มาเร็ว โอเคครับตอนนี้เบคอนยังไม่มานะเพราะว่าเบคอนไม่รู้เรื่องเลยเลยครับเขาไม่มี win สัก win หนึ่ง โอเคเกมนี้มีระบบ win ด้วยนะครับผมก็คือการชนะเราชนะเท่าไหร่ก็คงรู้ มาครับเรามาอันนี้จะเป็นตัวนี้มีชื่อว่าแบนแบนนะครับเป็นสีแดงอ้าว เป็นสีแดงอยู่แล้ว ไอ้ โอเคโว้ด้วยคำหยาบดีๆหนึ่งนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้ไม่อยากพูดคำหยาบก็ด่าผมได้นะ <laughs> อ่าเป็นบาลีน่าสีฟ้าสีขาวนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ โอเค มาได้เวลาส่งโดรนโอ้ Opila Bird ทุกคนอันนี้ชื่อ Opila Bird นะครับผมนะ ผมขอแคปภาพก่อนเลยนะถ้าเป็นหน้าปกคลิป โอเคครับผมผมทำหน้าปกคลิปแล้ว <laughs> Opila Bird <laughs> เดี๋ยวผมจะทำหน้าปกคลิปอีกคลิปหนึ่งอันเจ้าตัวสีเขียวตัวนู่นนะ ตอนนี้ที่เราจะเจอกับ Opila Bird เราต้อง นี่เลยนะครับผม ส่งโดรน โอเคโอเคไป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 เพื่อนตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้มตุ้ม มาแล้วมาแล้ว Opila Bird มาแล้ว กูดู โอ้ ไปเว้ย ไปกันเร็ว เอาพื้นล่วงลงไปแล้ว โอเค ตอนนี้ครับผมเราต้องกลับไปที่ เอ่อ ประตูสี ส้มนะครับผมก็คือประตูนี้ นี่นะผมประตูนี้เราต้องรีบไปนะครับนะ จะเป็นการจบเกมแล้วนะครับค่อนข้างสั้นนะ โอเคนะครับผม เราจะต้องเดินออกมาตรงนี้ อ่า เราใส่โดมก่อนเลยนะครับผม แล้วก็มาชนปุ่มตรงนี้ เกมนี้มันเน้นโดนนะครับผมนะ อืม แล้วก็เอา สวิตช์ตรงนี้ก็จะเปิดนะครับผม แล้วก็เปิดเลย จากนั้นพื้นตรงนี้จะหายไปแล้วก็โผล่เป็นลิฟต์แต่ก็ต้องรอนิดนึงอะนะท่านผู้ชม โอเคครับมาแล้วมาแล้วหลังจากที่รอเป็นปีหนึ่ง เป็นชาติหนึ่งเลยนะแม่งมาช้ามากโอเค ต่อไปนะครับผมจะเป็น ตอนจบแล้วนะครับตอนจบเราจะเจอกับ จัมบูจอสนะครับผมเจ้าตัวสีฟ้าไม่ใช่สีเขียวสีเขียวตัวใหญ่ๆนะครับผมนะ เฮ้ยตกใจหมดจะให้กูพูดอย่างนี้ดิ เฮ้ยอะไรวะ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  เอ้ย โอ้ยเนี่ยแค่ภาพแค่ภาพทำไปเนี่ย โอ้โห โอ้ย อู้ โอเคครับผมตอนนี้จะเป็นภาคต่อไปนะครับก็คือภาคที่สองแม่ง ผมผมขอพูดก่อนเถอะ ภาคที่สองมาตั้งนานแล้วแล้วภาคที่สามมึงจะมาหรือเปล่าภาคที่สามมาแล้วนะครับผมในในเกมจริงๆแต่ใน Roblox ไม่เห็นจะมีนะผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอ ประมาณของผมในคลิปนี้ก็คือ ห้าร้อยไลค์นะครับผมห้า ห้าร้อย subscribe แล้วกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่ค่อยมีคนดูเลยนะครับผมตอนนี้ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ผมคงรู้แหละว่า ผมไม่ได้อัดคลิปนานตั้งแต่หนึ่งล้าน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 ปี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 ที่แล้วโอเคช่างแม่งแล้วกันไป